ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลายๆคนคงทราบนะครับว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้นะครับเป็นต้นไม้ที่เจ้าชายสิทธัตถะนะครับได้ทรงบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ อ่าแต่อีก ทางหนึ่งนะครับต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยก็คือสหชาติทั้งเจ็ดนะครับก็คืออ่าเป็นต้นไม้ที่เกิดวันเดียวกันกับสิทธัตถะกุมารนะครับหรือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ เรียกว่าสหชาตินะครับมีอยู่เจ็ดอย่างนะครับก็คือหนึ่งพระนางพิมพานะครับซึ่งเป็นคู่พระบารมีของพระองค์นะครับสองพระอานนท์ก็คือพระอุปถากนะครับสามนายชนะนะครับก็คืออ่าคนรับใช้คนสนิทของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับสี่อมาตย์การุทายีนะครับก็คือเป็นอมาตย์ที่อยู่ในวังของสักยะนะครับเป็นข้าพระบาทของสักยะวงศ์นะครับห้าม้ากันทกะนะครับก็เป็นม้าที่พระองค์ทรงขี่ออกจากวังนะครับเพื่อออกไปผนวดนะครับ หกก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับที่พระองค์ทรงใช้นั่งบำเพ็ญเพียรเพื่อ อ่าบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับแล้วก็เจ็ดนะครับขุมทรัพย์ทั้งสี่นะครับ เจ็ดสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดวันเดียวกันกับเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ และเรียกอีกอย่างว่าสหชาติทั้งเจ็ดนะครับ และต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้นะครับ ต้นที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับตั้งอยู่ที่วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลโคกปีบจังหวัดปราจีนบุรีนะครับภายในวัดต้นศรีมหาโพธิ์มีต้นโพที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่เชื่อว่าเป็นต้นโพที่เป็นหน่อจากต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้จากพุทธคยาประเทศอินเดียเลยนะครับ มีอายุกว่า สองพัน ปีนะครับซึ่งนำเข้ามาปลูกเป็นต้นแรกนะครับต้นโพต้นนี้มีขนาดเส้นรอบวงของลำต้น ยี่สิบ เมตรสูง สามสิบ เมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เมตรนะครับนอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์ประธานของวัดที่จำลองแบบจากเจดีย์พุทธคยานะครับ มีลายปั้น รูปเทวดาซึ่งงดงามมากที่ผนังด้านนอกของห้องคูหาส่วนพระฐานเจดีย์ด้วยนะครับนี่คือประวัติต้นศรีมหาโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมสวัสดีครับ